สวัสดีท่านผู้ชมในช่องหมอวอต Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูบรรยากาศนาข้าวเกาหลีนะครับ วันนี้อากาศข้างบนก็ถือว่าแดดจัดนะครับ แต่ข้างนอกเนี่ยยังอากาศเย็นอยู่นะครับ อากาศยังติดลบอยู่ เป็นปลายฤดูหนาวของประเทศเกาหลีแล้วนะครับ ก็จะเริ่มต้นเพาะปลูกแล้วก็เริ่มต้นการทำนากันแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้ามา เหยียบแปลงนาเกาหลีกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันนะครับ ไปดูกันเลย ลองปล่อยน้ำเข้าสวนเข้านาอีกทีนะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นก้อนนะฮะเป็นก้อนฟางครับที่หลังจากการ เกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยเขาก็จะเอารถมาเกี่ยวอีกทีนึงเกี่ยวแล้วนะครับ ก้อนนะครับ เอาไว้ทำปุ๋ย นะครับ คือหลักๆเลยเนี่ยเขาจะเอาไปให้วัวกินครับช่วงหน้าหนาวหน้าหนาวจะไม่มีหญ้านะครับเป็น ที่เห็นอยู่ อันนี้ก็จะเป็น คลองระบายน้ำคลองส่งน้ำนะครับ เดิมทีก็จะเป็นคลองธรรมดาเป็นคลองขุดธรรมดานะครับ เมื่อปีที่แล้วยังเป็นคลองขุดธรรมดาอยู่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็พอรัฐบาลมีงบหน่วยงานมีงบ ก็มาขุดใหม่อีกรอบนึงแล้วก็ใช้บล็อกปูนนะครับ ก่อเป็นท่อระบายส่งน้ำขึ้นมานะครับ อันนี้น้ำนะครับที่เห็นเนี่ยยังเป็น น้ำแข็งอยู่เลยนะครับ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ นะ ครับมองยังไงก็สวยผมชอบนะครับชอบบรรยากาศที่นี่ นาเขียวๆนะครับเวลาเขาปลูกนาเขียวๆบรรยากาศดีรอบล้อมไปด้วยเมืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่ คนที่เนี่ยชอบใช้ตู้คอนเทนเนอร์เก็บของกันนะครับเก็บของอุปกรณ์การเกษตรอะไรพวกนี้ นะครับ แล้วก็เวลาเหนื่อยๆก็มาพัก มีไฟนะมีไฟพร้อมไฟเข้าถึงหมดนะครับ นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตู้ ท่อ จากคลองระบายน้ำเข้าสู่ ผืนนาอีกทีนะครับ แล้วก็ถนนนะครับถนนต้องมีทุกเส้นนะครับอยู่ที่แปลงนานะครับ รัฐบาลจริงๆเขาช่วยนะฮะไม่ใช่ช่วยมันเป็นหลักเลยครับต้องมีถนนเข้าถึงนะครับน้ำไฟเข้าถึงนะครับในแปลงเกษตรของชาวนานะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการขนส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนปูนนะครับถนนลาดยางรัฐบาลเขากำชับเลยนะครับ ต้องเข้าถึงทุกพื้นที่ ที่เห็นน้ำเนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดนะครับ น้ำเป็นน้ำแข็งหมด น้ำคือน้ำนาเขาดีมากอ่ะไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ แปลงนาเขาจะชุ่มไปด้วยน้ำหมดเลยนะครับผม ฝั่งด้านบนภูเขานะครับก็จะเป็นเขื่อนนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นคลองสายใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับก็จะมาระบายน้ำสู่แปลงนา นะครับ อันนี้เขาเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ เป็นคลองส่งน้ำ นะฮะ นะครับคลองส่งน้ำนะครับ เขาก็มาขุดทำนะครับแล้วก็ มาขุดเจาะแล้วต้องทำแปลงให้เหมือนเดิมนะครับมาเขี่ยมาปรับแปลงของชาวบ้านให้เหมือนเดิมด้วย นะ น้ำต้องเข้าถึงนะครับ บรรยากาศนาเกาหลีเราจะเห็นได้ทั่วไปนะครับทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะอยู่แถบชนบทหรืออยู่ในเมืองนะครับส่วนแปลงนี้ก็จะอยู่ในเมืองนะครับล้อมรอบด้วยตึกใหญ่ตึกสูงนะครับ เป็นตึกหมดเลยครับข้างๆ ก็วันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมรับชมวิดีโอในชุดนี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปชมช่วงฤดูการเพาะปลูกอีกทีนะครับวันนี้ไม่ไหวจริงๆครับหนาวมากอากาศเย็นมาก-3 -3นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องหมอบอส Channel ด้วยนะครับแล้วก็ทุกท่านจะได้ไม่พลาดรับชมวิดีโอ ดีๆนะครับผมก็ยังไงก็วันนี้ขอตัวนะครับสวัสดีครับ